CPL ของทาง K&F เนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไง แล้วก็ลดแสงสะท้อนได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ
ติดตั้งตัว CPL ตรงนี้เข้าไปนะครับเห็นไหมว่าตัว CPL เมื่อเราติดตั้งเข้าไปกับตัวเลนส์ของเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนปรับแบบนี้ได้นะครับเวลาผมถ่ายปุ๊บมันมีแสงสะท้อนแบบนี้เห็นไหมครับที่กระจกสีขาวๆตรงนี้ผมก็แค่หมุนปรับ CPL ตรงนี้เข้าไปนะครับ กระจกเนี่ยมันก็จะดำสนิทแล้วนะครับดูดีขึ้นมาเลยเห็นมิติของรถนะครับแล้วก็เห็นสีจริงๆของตัวรถเลยเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นฟิลเตอร์แบบ CPL Filter นั่นเองนะครับ ตัว CPL Filter เนี่ยหน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือช่วยลดแสงสะท้อนนะครับ เวลาเพื่อนๆจะถ่ายรูปรถยนต์ หรือว่าถ่ายรูปอาคาร หรือว่าถ่ายรูปที่ผ่านกระจกอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันมีแสงสะท้อนต่างๆ เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ CPL นะครับลดแสงสะท้อนได้ หรือว่าจะไปถ่าย landscape พวกถ่ายวิวนะครับ อยากเก็บท้องฟ้าหรือว่าลดแสงสะท้อนที่ผิวน้ำนะครับ หรือว่าจะถ่ายปลาที่ อ่างน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันมีแสงสะท้อนตามจุดต่างๆ ได้ทุกวัตถุนะครับ ตัวฟิลเตอร์ CPL Filter ตัวนี้สามารถที่จะลดแสงสะท้อนได้ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งาน CPL Filter ตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ CPL Filter ของทาง K&F ก่อนนะครับ ตัว CPL Filter นะครับของทาง K&F ที่เป็น CPL อย่างเดียวเนี่ยเขาจะมี 2 รูปแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ รูปแบบที่1เนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้คือแบบเกลียวนั่นเองนะครับ เกลียวก็จะเป็นแบบนี้ต้องหมุนติดกับตัวหน้าเลนส์ไปเลยนะครับ เวลาจะเอาออกก็ต้องหมุนออกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือแบบแรกที่เราใช้กันมานานแล้วก็คือแบบเกลียวนั่นเองนะครับ วิธีการติดตั้งก็อย่างที่บอกไปเลยว่าหมุนใส่ตัวหน้าเลนส์ซื้อตัว CPL Filter ที่มีความกว้างเท่ากับหน้าเลนส์ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใคร 67 ก็ซื้อขนาด 67 มิลลิเมตร ถ้าเกิดใครขนาด 77 ก็ซื้อขนาด 77 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าใครใช้ขนาดหน้าเลนส์ 82 มิลลิเมตรก็ซื้อขนาด 82 มิลลิเมตรได้เลยนะครับก็ซื้อตามขนาดหน้าเลนส์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หมุนใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็แบบที่2นะครับ แบบที่2จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบที่2เนี่ยที่ทาง K&F มีก็คือ Magnetic นั่นเองนะครับ ตัว Magnetic CPL ตัวนี้จะใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับจะมีฐานแปะเข้าไปแล้วก็เอาตัว CPL แปะเข้าไปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้งานแล้วก็พูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาดู CPL แบบที่เป็นเกลียวแบบนี้กันก่อนนะครับไปเริ่มจากการติดตั้งแล้วก็ออกไปใช้งานกันเลยครับ ว่าใช้งานยังไงแล้วลดแสงสะท้อนดีไหมไปดูกันเลยครับ
เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เมื่อเราติดตั้งตัว CPL ตรงนี้เข้าไปนะครับเห็นไหมว่าตัว CPL เมื่อเราติดตั้งเข้าไปกับตัวเลนส์ของเราแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะหมุนปรับแบบนี้ได้นะครับ เราจะหมุนปรับเพื่อลดแสงสะท้อนตามจุดต่างๆ นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์วัตถุต่างๆ พื้นผิวน้ำหรือว่าบนท้องฟ้าก็ตาม เราจะใช้ตัว CPL ตัวนี้นะครับ เพื่อลดแสงสะท้อนต่างๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นรูปภาพรถยนต์ให้ดูนะ อันนี้ผมสามารถที่จะหมุนปรับเพื่อลดแสงสะท้อนตามจุดต่างๆนะผมจะลองขยับให้เห็นกันแบบชัดเจนนะครับใช้เป็นกระจกหน้าแล้วกันกระจกหน้าเนี่ยจะมองเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเราลดแสงสะท้อนยังไงนะครับ มาผมจะถ่ายดูปุ๊บอันนี้คือแบบที่ ไม่ลดแสงสะท้อนนะครับ เห็นกระจกหน้าไหมครับ ตัวกระจกหน้าเนี่ยจะมีแสงสะท้อนสีขาวๆนะครับ เมื่อเราหมุนปรับตัว CPL เห็นไหมครับว่า กระจกหน้าของเราเนี่ยก็จะดำมากขึ้น เราสามารถที่จะหมุนปรับตัว CPL ตรงนี้นะครับ เพื่อลดแสงสะท้อนเวลาเราถ่ายรถยนต์กลางแจ้งตอนกลางวันแบบนี้แล้วมันมีแสงสะท้อนสีขาวแบบนี้นะครับบางทีมันอาจจะไม่สวยงาม หรือว่าอาจจะทำให้ไม่เห็นมิติของกระจกรถหรือว่าตัวรถนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับ CPL ตรงนี้ปุ๊บนี่กระจกของเราก็จะดำแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะถ่ายได้เลยนั่นเองนะครับรูปภาพที่ได้ออกมาเนี่ย รถของเรานะครับก็จะไม่มีแสงสะท้อนนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะนำตัวนี้ไปใช้กับพื้นผิวต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นน้ำหรือว่าท้องฟ้านะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างการถ่ายรถยนต์เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปอีกมุมนะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนมาทางมุมด้านหลังบ้างนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะนี่ เห็นไหมว่าผมถ่ายแบบนี้ปุ๊บ อันนี้คือมีแสงสะท้อนบนกระจกรถนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเลยเห็นไหมครับปุ๊บ ถ้าเกิดเราไม่มี CPL เนี่ยเวลาเราถ่ายเข้าไป ปุ๊บนี่ครับมันก็จะเป็นแสงเงาสะท้อนสีขาวๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลดทำให้กระจกของเราเนี่ยมันดำแล้วก็ดูดีขึ้น เราก็แค่หมุนปรับ CPL นะครับ เห็นไหมความแตกต่างนะ แค่นี้เองนะครับปุ๊บเราก็ถ่ายได้เลย หรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดวิดีโอเนี่ย สมมุติว่าผมตั้งค่าต้องการที่จะถ่ายรถนะครับ แบบนี้ต้องการถ่ายวิดีโอรถปุ๊บ เห็นไหมว่าแล้วก็ผมถ่ายกดถ่ายนะครับ เนี่ยเวลาผมถ่ายปุ๊บมันมีแสงสะท้อนแบบนี้เห็นไหมครับที่กระจกสีขาวตรงนี้ผมก็แค่หมุนปรับ CPL ตรงนี้เข้าไปนะครับ กระจกเนี่ยมันก็จะดำสนิทแล้วนะครับดูดีขึ้นมาเลยเห็นมิติของรถนะครับแล้วก็เห็นสีจริงๆของตัวรถเลยเห็นไหมครับ CPL ไม่ตัดแสงสะท้อนปุ๊บพอผมหมุนปุ๊บนี่ครับ CPL ตัดแสงสะท้อนเรียบร้อยครับวิธีการใช้งานมีแค่นี้นะครับกับตัวรถยนต์หรือว่าผืนน้ำหรือว่าท้องฟ้าเดี๋ยวเราไปลองดูกับการใช้บนท้องฟ้ากันดูครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกับตัววิวให้ดูนะครับนี่สมมุติว่าผมจะถ่าย วิดีโอวิวนะครับแบบนี้ตรงนี้มันสว่างไปใช่ไหมผมจะปรับ รูรับแสงก่อนประมาณนี้นะครับแล้วผมก็กดถ่าย นี่ ผมสามารถลดแสงสะท้อนบนผิวน้ำได้แบบนี้นะครับอันนี้คือผิวน้ำที่มีแสงสะท้อนเยอะมากๆนะครับผมก็แค่หมุนปรับ CPL แค่นี้ครับผืนน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นตัวคลื่นนะครับที่ซัดเข้ามาแบบนี้เลยถ้าเกิดไม่มี CPL เนี่ยแน่นอนครับว่าเราจะไม่เห็นคลื่นเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแสงเงาสะท้อนสีขาวแบบนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราปรับ CPL ครับนี่โดนพื้นน้ำนะครับพื้นน้ำเนี่ยก็จะลดแสงสีขาวแสงสะท้อนสีขาวไปแบบหมดจดเลยนะครับถ้าเกิดไม่มี CPL เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลดแสงสะท้อนสีขาวๆพวกนี้ได้เลยบนพื้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราถ่าย แค่นี้เองครับก็จะลดแสงสะท้อนได้แบบเต็มๆเลยอันนี้ก็คือหลักการใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับตัว CPL ไม่ยุ่งยากครับ
และนี่นะครับก็คือวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับ จุดประสงค์ในการใช้งาน CPL หลักๆ เลยก็คือเรื่องของการลดแสงสะท้อนตามวัตถุ แล้วก็ท้องฟ้าผืนน้ำอะไรต่างๆนะครับ ที่มันมีแสงแดดแสงสะท้อนกระทบโดนเนี่ยแล้วมันบดบังรายละเอียดของวัตถุนั้นๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว CPL Filter นะครับไปลดแสงสะท้อนได้นั่นเองนะครับจะซื้อเป็นแบบเกลียวแบบนี้ หรือว่าจะซื้อเป็นแบบ magnetic ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยทาง K&F มีทั้ง 2 รูปแบบสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้ตัว CPL แบบ Magnetic ของทาง K&F นะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ